สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาเที่ยววัดจีนที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมกันค่ะ มาสักการะพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ที่อารามวัดมหายาน มูลนิธิจักษุวิชาลัย หรือที่คนส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าวัดพระกษิติครรภ์ ซึ่งเป็นวัดพุทธในนิกายมหายานตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรี อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ มีหลวงจีนวิศวพัฒน์มณีปัทมเกต หรือสือกว่างตู้เป็นเจ้าอาวาสค่ะ พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นที่นับถือในศาสนาพุทธนิกายมหายานในภูมิภาคเอเชียตะวันออก พระนามของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์อาจแปลได้ว่าขุมทรัพย์แห่งแผ่นดิน คลังแห่งแผ่นดิน บ่อเกิดแห่งแผ่นดิน หรือครรภ์แห่งแผ่นดินค่ะ รูปลักษณ์ของพระโพธิสัตว์องค์นี้ปกติมักทำเป็นรูปพระภิกษุมหายาน มีรัศมีเปล่งรอบพระเศียร ซึ่งปรงพระเกศาแล้ว หัตถ์หนึ่งทรงจับไม้เท้า ซึ่งใช้เปิดประตูนรก อีกหัตถ์หนึ่งทรงถือแก้วจินดามณีหรือแก้วสารพัดนึก เพื่อประทานแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดค่ะ ในวันที่ไปเนี้ยมีคนมาเยอะมากๆ เพราะเป็นงานบุญประจำปีแล้วก็มีพิธีสำคัญ ก็คือพิธีเททองหล่อองค์พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์จำนวนห้าองค์ เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานโปรดภพภูมิในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ มีคนมาเยอะมาก ที่จอดรถไม่พอค่ะ ต้องจอดรถที่ด้านนอกและเดินเท้าเข้าไปที่วัดหลายกิโลอยู่ค่ะ แต่ว่าด้วยจิตศรัทธาทั้งเด็กและผู้ใหญ่หญิงและชายทุกๆคนดูตั้งใจมุ่งมั่นเดินไปเรื่อยๆโดยไม่บ่นกันเลยค่ะ โชคดีมากอย่างก็คือตลอดทางในวันนั้นทั้งเดินไปและเดินกลับฝนไม่ตกแดดก็ไม่ร้อนค่ะ แต่ก็มีเหงื่อซึมๆบ้างนะคะ คลิปนี้จะเป็นรูปบรรยากาศบางส่วนในพิธีเททองหล่อด้วยนะคะ จะเล่าว่าตอนขาไปนะคะ ด้วยความที่จะรีบเดินให้ถึงวัดก็ไม่ได้สนใจทิวทัศน์เท่าไหร่ แต่ตอนขากลับเนี่ยค่ะได้สังเกตมากขึ้น ได้เห็นความสวยงามของสองข้างทางค่ะ ก็จะเห็นว่ามีสวนมะพร้าว มีทุ่งดอกดาวเรือง ดอกสีเหลือง บานสะพรั่งเต็มทุ่ง สุดลูกหูลูกตาสวยมากๆเลยค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าใครพอมีเวลาขอแนะนำให้มาที่วัดนี้นะคะ มากราบสักการะขอพรพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์กัน ที่นี่เป็นวัดจีนที่เงียบสงบบรรยากาศดีตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรี อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ